การจ่ายค่าสินไหมทดแทนของ ของเราเนี่ยเราก็จะเดินตามรัฐนะครับ คือถ้ารัฐจ่ายเงินสงเคราะห์เราก็จะจ่าย เงินค่าสินไหมจากการประกันภัยควบคู่กันไป แต่เนี้ยระบบที่รัฐใช้อยู่ปัจจุบันเนี้ยก็ยังใช้การใช้เจ้าหน้าที่เดินสำรวจนะครับ ซึ่งเราคิดว่ามัน เสียเวลา นะครับ ต้องใช้เวลามาก แล้วก็ใช้เป็นภาระของเจ้าหน้าที่มากนะครับ จริงๆเรามีภาพถ่ายดาวเทียมมานานละ แต่ว่า ยังขาดการนำภาพถ่ายดาวเทียมเนี่ยมาแปลผลถึงความเสียหายของพืชผลทางเกษตรโดยเฉพาะข้าวกับข้าวโพดนะครับ นะครับ เราก็มี มีการข้อมูลการจ่ายเคลมแต่ละปีค่อนข้างชัดเจนว่าพื้นที่ไหนนะครับ มีภาพถ่ายดาวเทียมในแต่ละปีในแต่ละช่วงเวลา แต่นี้ถ้าสามารถแมทชิ่งกันได้ ตอนนี้มันก็ได้ระดับหนึ่งว่า อ๋อ ถ้าภาพถ่ายดาวเทียมสีเป็นอย่างนี้ลักษณะอย่างนี้เนี่ยความเสียหายมันเกิดอย่างนี้ แต่ว่าช่วงเวลามันอาจจะเหลื่อมกันงั้นปีนี้ก็คงเป็นปีแรกที่เราจะ เอาแอปพลิเคชันที่ทั้งบริษัท Infield และ Ricult เข้ามาใช้ในการให้เกษตรกรเนี่ยถ่ายรูปแล้วก็ วาดรูปแปลงของตัวเอง แล้วก็ส่งเข้ามาในแอปพลิเคชันแอปก็จะไปประเมินผล อีกทีหนึ่งไอ้ทำอย่างนี้มันดีอย่างว่าในกรณีที่ผู้ว่าประกาศหรือไม่ประกาศเราก็จะมี หลักฐานอยู่ ปัจจุบันนี้ก็คือถ้า เจ้าหน้าที่เกษตรตำบลเกษตรอำเภอเดินสำรวจแล้ว ทางผู้ว่าประกาศเขตภัยพิบัติรัฐจ่ายเราก็จ่าย แต่ว่าบางที มันมีพื้นที่ที่พื้นที่แปลงเล็กแปลงน้อยอะไรอย่างเงี้ยที่ตกสำรวจไปอย่างเงี้ยท่านผู้ว่าไม่ได้ประกาศ ตรงนั้นก็จะเป็นปัญหาที่ ที่เกิดขึ้นเพราะว่าชาวนาเสียหายแต่ว่า กรมธรรม์ประกันภัยไม่คุ้มครองเขาก็จะไม่ได้รับเงินสงเคราะห์จากจากทั้งรัฐแล้วก็จากระบบประกันนะครับ งั้นก็วิธีนี้นี่ก็จะช่วยได้อย่างน้อยว่าก็มีเอกสารยืนยันว่ามันมีความเสียหายจริง เราก็จะสามารถคือพูดง่ายทางรัฐก็อาจจะออกมาตรการช่วยเหลือพิเศษหรือทางประกันภัยก็อาจจะมีมาตรการช่วยเหลือพิเศษอย่างไรพวกนี้ก็ให้มันมีความชัดเจนกว่าปัจจุบัน นะครับแล้วมันก็จะเป็นการปูพื้นในอนาคต คืออย่างในประเทศจีนญี่ปุ่นเกาหลีหรือแม้แต่อินเดียเดี๋ยวนี้เขาใช้ภาพถ่ายดาวเทียมแล้วก็จะใช้ โดรนบินเช่นภาพถ่ายดาวเทียมบอกพื้นที่นี้ ประสบภัย ตำบลนี้สมมติอย่างนี้เขาก็จะมีภาพถ่ายดาวเทียมมาแล้วก็กำหนดโดรน บินสำรวจซึ่งโดรนเนี่ยวันหนึ่งทำงานมากกว่าคนได้หลายร้อยเท่าถ่ายรูปได้เป็นร้อยไร่พันไร่แล้วภาพก็จะชัดเจนอันนี้ก็ เดี๋ยวให้พ้นหลังโควิดก็จะไปดูเรื่องเทคโนโลยีเรื่องเรื่องโดรนที่เขาเพิ่งเอามาใช้เมื่อสัก ประมาณ ห้าถึงสิบ ปีที่แล้วนี่เองในการสำรวจแทนคนนะครับก็ ก็เชื่อว่าโครงการนี้ในผมหวังว่าอย่างน้อยก็ประมาณไม่เกินสามปีน่าจะเริ่มเอามา ใช้งานได้อย่างเป็นรูปธรรมมากขึ้น